สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันค่ะ โอ้ยทำไมมืด เห็นกันไหมคะพี่น้อง เห็นหน้าค่อยบอก <laughs> โอ้ยมาอัดฟางค่ะพี่น้อง มารับจ้างอัดฟาง นั่งอยู่กลางทุ่งนา แต่ดีหน่อยมัน มันไม่ค่อยแดด แดดไม่แรง อากาศมันเย็น ลมมันเย็น ลมพัดทั้งวันเลยวันเนี้ย โน่นรถอัดฟางอยู่ด้านโน้น จะให้ดูรถอัดฟางนะคะ รถอัดฟางอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ เรามาอัดฟางกันค่ะ รถอัดฟางเราก็มาอัดฟางกันนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ เรามาอัดฟางค่ะ หน้านี้เจ๊ตุ่มก็รับจ้างอัดฟางนะคะพี่น้อง เพิ่งลงได้สองวัน เพิ่งลงได้สองวัน เพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่ม เพิ่งสตาร์ท แต่มันรถมันเยอะ ก็คงไม่ได้เยอะหรอก รถมันเยอะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ พาชมรถอัดฟางกันนะคะ <laughs> นั่นค่ะ รถอัดฟางไปด้านโน้นแล้ว ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอให้มีความสุข สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมานะคะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย บรรยากาศบรรยากาศทุ่งนาบ้านนาเรา เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เงียบเหงา ก็มีแต่คนรับจ้างอัดฟางที่อยู่ทุ่งนา วัวควายเขาก็เอาเข้าคอกกันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอให้ทุกคนมีความสุข สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ มารับจ้างอัดฟาง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย พี่น้องดูท้องฟ้า มีดนตรีฟังด้วยนะพี่น้อง ข้างบ้านข้างๆเขามีงานกัน ไม่รู้งานอะไรเขาเปิดเพลงมันได้ยินชัดเจนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า ไม่รู้จะติดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ขออนุญาตลงเวทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ